โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบ ออนไลน์ วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ได้เดินธรรมยาตราครั้งที่ สาม เพื่อน้อมรำลึกนึกถึงอนุสรณ์สถานลำดับที่ สาม สถานที่เกิดในเพศสมณะ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร วัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี โดยท่านได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขณะมีอายุย่างเข้า ยี่สิบสอง ปี ณ พัทธสีมาวัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีฉายาว่าจันทสโร โดยการธรรมยาตราในครั้งที่ สาม เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เป็นบุญใหญ่ พุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมต้อนรับพระธรรมยาตราด้วยความพร้อมเพรียง อย่างเป็นระบบระเบียบสวยงาม นอกจากนี้ยังเข้าร่วมงานภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า พุทธบุตรธรรมยาตราก็ได้เดินอย่างงดงามสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชน ซึ่งนั่งต้อนรับพร้อมใจกันเปล่งเสียงสาธุการไม่ขาดสายตลอดเส้นทางการเดินของพุทธบุตรธรรมยาตรา ที่มุ่งบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเข้มข้นนะคะ ซึ่งก็ได้มองกลางมองทาง เดินก้าวบนเส้นทางที่ปูราดไปด้วยดอกเบญจทรัพย์และทรัพย์บานชื่นค่ะ ซึ่งก็ได้มาจากพลังศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนนะคะ ที่ร่วมรำลึกนึกถึงลำดับเหตุการณ์ความอัศจรรย์ของมหาปูชนียาจารย์ ผู้ถวายชีวิตแด่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็ได้เห็นภาพของพุทธบุตรธรรมยาตราที่สงบเสงี่ยมสง่างาม ก็ยิ่งไม่อาจกลั้นน้ำตาเย็นนะคะ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติเอาไว้ได้ค่ะ และวันนี้บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมกันต้อนรับพระธรรมยาตราในครั้งนี้ เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกับอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ
ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราในพื้นที่จริงค่ะ ปกติก็จะเข้าซูมวันนี้ปิติใจมาก ขนลุกชูชันค่ะ น้ำตาไหล ดีใจมากๆเลยว่าปลื้มปิติมากๆค่ะ ว่าพระที่ท่านเดินธรรมยาตรา สามพัน กว่ารูปนี้งดงามมากๆ อยากให้ทุกคนได้ได้เห็นได้พบได้ได้กราบได้ไหว้ตัวจริงเลยนะคะ ปกติเราก็จะเข้าซูมอยู่เป็นประจำเลยนะคะ วันนี้ปลื้มใจมากขนลุกตลอดเลย เราเคยเห็นแต่ทหารเดินแบบพร้อมเพรียง แต่วันนี้ค่ะได้มาเห็นพระธรรมยาตราท่านเดินแบบพร้อมเพรียงเดินแบบสง่างามเหมือนเดินกับนักรบจักรพรรดิจริงๆเลยคำว่านักรบจักรพรรดิคือนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านสร้างพระให้เป็นพระสร้างคนให้เป็นคนก็นึกถึงไปตรงนั้นว่ามันปลื้มจริงๆเลยเนี่ยใช่เลยค่ะคำว่าสร้างพระเป็นพระนอกจากมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสร่างกายแข็งแรงแล้วก็สง่างามมากนักรบจักรพรรดิจริงๆค่ะปลื้มปลื้มมากๆพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะวันนี้เราได้มาบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีนะคะพระผู้ปราบมาร ถ้าไม่มีไม่มีพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะมีไม่มีโครงการนี้เนาะไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะแล้ว หลวงปู่นี่ ท่านอยู่ในศูนย์กลางกายทุกคนลูกๆทุกคนเลยทำให้เรามี รอดพ้นจากภัยอันตรายรอดพ้นจากโควิดตัวเองคิดแบบนี้เลยว่าทุกคนในโลกนี้มีความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ได้ดูแลลูกหลานของท่านนะคะ วันนี้เราได้มาโปรยนะคะได้มาโปรยได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราก็ถือว่าเป็นการบูชาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เอาบุญไปฝากทุกท่านทั่วโลกนะคะที่ยังไม่ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตราในครั้งนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้มาก็เรียนเชิญได้มาที่ยังไม่ได้เข้าซูมก็ขอให้เข้าซูมนะคะ เพราะว่าบุญนี้จะหล่อเลี้ยงเราไปตลอดจนชั่วอายุขัยแล้วก็ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลยนะคะ ดีใจมากๆนะคะบุญฝากทุกท่านเลยนะคะ
พอทราบข่าวว่าเออหลวงพ่อเข้ามารับต้อนรับพระนะก็ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็พระที่มาเนี่ยก็เป็นพระที่ชวนมาบวชก็มีด้วยนะคะ เรารู้สึกมองไปเนี่ยมันปลื้มไปหมดมันปลื้มแบบปลื้มปิติมากๆพอเหยียบเข้ามาในวัดปุ๊บรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยดีใจมากดีใจจนบอกว่าโอ้โหเราได้กลับมาวัดแล้วดีใจมากเลยความประทับใจมันมากๆเลยอะมองเห็นพระเห็นหลวงปู่มันแบบว่ามันปลื้มปิติอะปิติแล้วก็มันเหมือนว่าความรู้สึกเรามันออกมาจากข้างในเลยอะเห็นแล้วแบบว่ารู้สึกว่ามันขนลุกไปทั้งตัวเลยแล้วก็ปลื้มปลื้มมากๆเลยอะคราวนี้รู้สึกว่ามันแบบ มีความรู้สึกว่าทำไมพระท่านถึงงามมากๆเลยงามทุกองค์เลยอะงามเหมือนกันหมดเลยเมื่อเวลาที่มองไปอะ งามจริงๆเลยอะตอนเห็นหลวงปู่ ผ่านมาตอนแรกนะรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบ มีความรู้สึกว่า คือเหมือนเราได้กลับมาอีกครั้งได้กลับมาแล้วรู้สึกว่ามันประทับใจแล้วมันก็ปลื้มปิติมากๆเลยอะปลื้มแบบว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้มาแล้วไงคือเหมือนว่า รอคอยอะรอคอยเมื่อไรเราจะได้มา รอคอยมากๆเลยแบบพอมาปุ๊บมาถึงเนี่ยพอเหยียบถึงปุ๊บโอ้โหดีใจมากเลยดีใจดีใจดีใจสุดๆเลยมาต้อนรับพระเนาะพอมีโครงการปุ๊บก็มาเลยไม่รอเลยค่ะแล้วก็จองไว้ล่วงหน้าแล้วจะมาจนกระทั่งจบจบโครงการเลยค่ะ จ้ะเพราะว่างานอย่างนี้เนาะถ้าเราไม่ได้มาเป็นหนึ่งในโครงในงานอย่างนี้เนาะมันหาไม่ได้แล้วชาตินี้จ้ะ แล้วอย่างอย่างเราญาติของเราอ่ะญาติของเราที่ดีถ้าเกิดว่าเขาได้รู้นะอยากให้เขามาทั้งหมดเลยอ่ะเพราะว่ามาเนี่ยใครทำใครก็ได้เนาะใครไม่ทำใครก็ได้แต่มันได้น้อยไงแต่ถ้ามาเองมาเป็นครอบครัวจะได้เยอะมากๆเลยอธิษฐานอะไรก็สำเร็จง่ายมากจ้ะ ฝากโครงการนี้เนาะถ้าใครได้ทราบข่าวก็ขอให้มาเนาะถ้าใครมีลูกมีหลานก็ขอให้เอามาบวชเพราะว่าโครงการนี้นะ เนี่ยตอนนี้ขนาดพูดเองขนยังลุกสู้หมดอยู่เลยทั้งตัวเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรามาเนี่ยเราได้มีพระที่เราชวนมาบวชหรือว่าเรามีลูกหลานที่เรามาบวชเนี่ยเราจะปลื้มมากๆเลยอะเพราะมองไปเนี่ย ขนาดนี้นะเนี่ยขนาดว่าชวนมาบวชนะเราเห็นพระเนี่ยคือมองมันเหมือนเป็นพระของเราทั้งหมดอะเหมือนพระที่เราชวนมาหมดเลยเหมือนแบบมันเหมือนเราได้กลับมาตรงนี้มันเป็นเหมือนเราคุ้นเคยหมดเลยอะ แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่เคยมาถ้าได้มานะมันจะปลื้มปิติมากๆค่ะสถานการณ์อย่างนี้นะอย่างโควิดด้วยค่ะแล้วก็ที่เราจะได้มีโอกาสมาต้อนรับพระเนี่ยยากมากเลยนะคะแต่เราได้มารู้รู้สึกว่าเราเนี่ยแบบมีบุญมากเลยอะถือว่าเราได้มาพอเราจะทราบข่าวเราไม่ได้รีรอเลยอะโควิดอะถามว่ากลัวไหมไม่ได้ บางคนกลัวแต่ว่าส่วนตัวตัวเองไม่ได้กลัวนะเพราะว่าเราไม่ประมาทไงใช่ไหมแต่เรารู้ปุ๊บเรามาอนุภาพบุญอะอนุภาพบุญเนี่ย ถ้าบุญเนี่ยถ้าใครไม่มาเนี่ยบอกเลยว่า ชาตินี้ ไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าปีหนึ่งมีครั้งแล้วก็เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะมีง่ายๆกี่ปีแล้วที่ไม่ได้จัดละแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหเรานี่เกิดมาชาตินี้ไม่ตายฟรีแล้วก็อยากมีบุญมากๆเลยค่ะก็อยากให้พี่น้องทุกคนเลยเนาะที่อยู่ทั่วโลกเลยเนี่ยจะถ้าทราบข่าวอะ ถึงเราไม่ได้มาเนี่ยถ้าเวลามีคนเข้าไปชวนเข้าซูมมาให้เข้าเถอะค่ะเพราะว่าส่วนตัวตัวเองแม้จะมาต้อนรับซูมก็ยังเปิดอยู่นะคะที่บ้านก็จะเปิดเสียงดังเลยค่ะเพราะว่า คือบุญอันเนี้ยใครทำใครก็ได้ตัวเองจะรู้เลยว่าบุญเนี่ยทำเนี่ยสำเร็จทำอะไรง่ายมากง่ายง่ายง่ายมากเลยค่ะปอกกล้วยว่ายากอันนี้ง่ายกว่าเลยนะคะ